จะเหมาทั้งแหนบนะครับ เพื่อนๆถามมาว่าถ้าจะเหมานะครับทั้งแหนบนะครับ เท่าไหร่นะครับ มาดูกันเลยนะครับเพื่อนนี่นะครับ เพื่อนๆบอกว่านะครับเหมาเลยครับทั้งแหนบนะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับอ่าจำจำชื่อท่านไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตแอบดูนิดนึงนะครับอ่าเพื่อนๆที่ คอมเมนต์กันมาเมื่อสักครู่นะครับ ว่านะครับถ้าจะเอาทั้งแหนบนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับอ๋อคุณธนพรนะครับ คุณธนพรนะครับ บอกว่าถ้าจะเหมาทั้งแหนบนะครับ เท่าไหร่นะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณธนพรที่สนใจนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับเพื่อนมาดูกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือแบงค์นะครับเพื่อนๆถามกันว่าของแท้จริงหรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆดูลายน้ำสิครับเห็นไหมฮะลายน้ำเส้นไมโครฟิล์มนะครับ ของแท้นะครับเพื่อนๆไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับ ถึงไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับ แต่ก็ถูกพิมพ์ขึ้นมาในปีนะครับสองห้าสามแปดนะครับเห็นไหมฮะรัฐบาลเป็นผู้พิมพ์นะครับสองห้าสามแปดนะครับแหนบนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีเพื่อนๆจะเหมาเป็นแหนบนะครับ มีเพื่อนๆจะเหมาเป็นแหนบนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ มีเก้าแหนบครับ